สวัสดีค่ะ สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม แห่งสหราชอาณาจักร มีพระราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งสมเด็จพระราชินีคามิลล่า และแคทเธอรีน เจ้าหญิงแห่งเวลส์ มกุฎราชกุมารี ให้ดำรงพระยศทางทหาร ซึ่งได้เพิ่มบทบาท และพระราชกรณียกิจมากขึ้น หลังได้ดำรงพระราชอิสริยยศใหม่ สมเด็จพระราชินีคามิลล่า ได้ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการประจำกรมทหารราบเกรนาเดีย รักษาพระองค์ ต่อจากเจ้าชายแอนดรูว์ ดยุคแห่งยอร์ก หลังทรงสละตำแหน่งทางทหารทั้งหมด เส้นข่าวเช้ากระฉ่อนโลก เมื่อกลางปีที่ผ่านมา โดยทรงดำรงตำแหน่งนี้ตามธรรมเนียม เช่นเดียวกับคู่สมรสในพระมหากษัตริย์ในอดีต อาทิเจ้าชายอัลเบิร์ต และเจ้าชายฟิลิปเป็นต้น ขณะที่สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม ในฐานะพระมหากษัตริย์ ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการสูงสุด สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ทรงรับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรม ตามพระบรมราชโองการ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อครั้งยังเป็นเจ้าฟ้าหญิงรัชทายาท นับเป็นครั้งแรกที่มีพระราชวงศ์ฝ่ายในดำรงตำแหน่งนี้ สมเด็จพระราชินีคามิลล่ายังทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการสูงสุดของกรมทหารไรเฟิล ซึ่งเป็นกรมทหารราบที่ใหญ่ที่สุดในกองทัพอังกฤษ สืบต่อจากเจ้าชายฟิลิป ดยุคแห่งเอดินบะระเมื่อปี สองพันยี่สิบ เมื่อครั้งยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศ ดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์ สำหรับแคทเธอรีนเจ้าหญิงแห่งเวลส์ มกุฎราชกุมารียังทรงรับพระราชโองการในการดำรงตำแหน่งทางทหารครั้งแรก ในตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารไอริช รักษาพระองค์ ต่อจากเจ้าฟ้าชายวิลเลียม เจ้าชายแห่งเวลส์ มกุฎราชกุมาร ซึ่งปัจจุบันได้ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมทหารเวลส์ รักษาพระองค์ ซึ่งเจ้าหญิงมกุฎราชกุมารีมีพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับกรมทหารไอริชมาเป็นเวลาหลายปี โดยเฉพาะพิธีสวนสนามเนื่องในวันเซนต์แพทริก แถลงการฉบับนี้ได้ถูกเผยแพร่พร้อมกับรายละเอียดโดยย่อของการเตรียมการสำหรับพิธีสวนสนาม เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม ซึ่งจะจัดขึ้นครั้งแรกในรัชกาลในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม เพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอย่างเป็นทางการ ณ มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ ในกรุงลอนดอน โดยสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม จะทรงเป็นประธานในพิธีสวนสนาม ที่ประกอบด้วยเหล่าทหารนับพันนาย ณ หน่วยทหารม้ารักษาพระองค์ หลังสวนสาธารณะเซนต์เจมส์ ในกรุงลอนดอน ปิดท้ายด้วยขบวนรถม้าพระที่นั่ง กลับไปยังพระราชวังบักกิงแฮม เพื่อเสด็จออกมุกเดช และทอดพระเนตรฝูงบินเฉลิมพระเกียรติของกองทัพอากาศ ตามธรรมเนียมที่จัดขึ้นทุกปี